WaanPapai สวัสดีค่ะ มืดๆนี้รู้ไหมอะไร เรามาจองที่ปิคนิคบุญกันค่ะ เพราะว่าเหมือนนี้เหมือนฝนจะตกใช่ไหม เราก็เลยแบบว่าจัดกลางแจ้งไม่ได้นะคะ แล้วหวานก็เลยกับพี่ปูกับลุงกับพี่จอยก็เลยมาแต่เช้าเพื่อที่จะมาจองที่ที่แบบเรียกว่าที่บาร์บีคิวที่มันมีหลังคาค่ะ แล้วเราก็ต้องแบบถ้าวันเสาร์อาทิตย์ฝรั่งเขาก็จะมาปิกนิกเต็มเลย บางทีมันก็จะไม่ว่างใช่ไหมคะหวานต้องตื่นตั้งแต่ตี 5แล้วก็มาจอง <laughs> เนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศว่าเป็นยังไง ลุงพี่น่าจะไปหาน้ำมาเช็ดโต๊ะอะไรสักอย่างอะนะคะ เสียงนกเชี่ยวๆเนาะแต่เช้า นี่นะคะ คือเรื่องของเรื่องเราจะมาจองไอ้ตรงนี้แหละค่ะที่มันมีหลังคาเนี่ยนะ เราก็ต้องมาแต่เช้า เพราะไม่งั้นถ้าเขาแบบคนอื่นเขาจะมาพักด้วยวันนี้ถ้าเขามีปาร์ตี้อะไรเขาก็ต้องพยายามมาเอาตรงนี้ให้ได้ เพราะฝนมันจะตกอะนะคะ เนี่ยนะคะ หวานก็คือ เก็บไว้เป็นหลักฐาน ว่าฉันได้แล้วนะเนี่ยนะคะ ก็ดีใจนะเพราะอะไรป้าพอเราบอกคนไว้หมดแล้วนะคะ ถ้าไม่ได้นี่ก็ไปเอาอีกที่นึงเราก็ต้องแบบมาบอกคนอีกอะไรเงี้ย เสียเวลาแล้วก็น่าจะลำบากอยู่นะคะ งานหนัก งานหนักมากเลยนะวีนะ ป้าจอยนะคะ วันนี้ป้าจอยวางมือจากขยะ ไม่เก็บขยะแล้วนะจ๊ะ <laughs> อันนี้สี
อันนี้มาทำงานเพื่อชาติค่ะ
มาทำงานเพื่อชาตินะคะ นี่สีธงชาติไทยนะคะ เดี๋ยว เลิศมาก อันนี้ฝีมือพี่จอยทำเองทั้งหมดนะคะ ดอกไม้จ้ะ แล้วเห็นไหมจริงจังมากเลยนะวีนะ งานไม่ใหญ่แน่นะวี เมื่อกี้ป้าปูบอกว่าสีเราธงชาติไทยเดี๋ยวดูว่าจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ ขาวแดงน้ำเงินจริงๆด้วยค่ะ อันนี้
มาละมาแล้ว กินน้ำ
ป้าจอยกับน้องเจี๊ยบแล้วก็นัตตี้นะคะ ป้าจอยเธอหันหนังหน้ามาดูหน่อยสิ
อันนี้แรงงานเผ่าเธอ
อันนี้แรงงานต่างชาตินะ <laughs> แรงงานต่างชาติ อันนี้จะติดเป็นสีธงชาติไทยนะคะ เจ๋ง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  อันนี้คุณแม่นัตตี้หอบเต็นท์มาให้พวกเรานะคะ คุณแม่นัตตี้มาเองนะคะ งานไม่ใหญ่แน่นะพี่
งานใหญ่แน่นะเว้ย
เลิศเลิศเลิศว่ะคุณแม่นัตตี้
อันนั้น8 กิโลนะครับ
คุณแม่นัตตี้ต้องรู้ด้วยนะคะ
เพราะว่า
ขอบคุณคุณแม่นัตตี้นะคะ
ได้ตอนนี้ดีกว่า
แรงงานงูเห่านะแรงงานงูเห่า อ่ะขอถ่ายรูปพนักงานก่อน guys
The middle, that's the middle, right?
เดี๋ยวก่อนนะ ชัดอยู่นะ
Halfway?
เนาะนี่สวยแล้วนี่ก็สวยแล้ว อันนี้คนทำป้ายปิคนิคบุญเรานะคะ น้องฟานสาธุสาธุค่ะน้องสวยมากๆเลยค่ะ น้องฟานบอกว่าบุญเอาตัวใหญ่ๆ จะได้บุญใหญ่ๆกลับบ้านกันนะคะ ตัวใหญ่กลับบ้านกัน
Yeah.
อันนี้สินค้ามือสองสินค้ามือสอง ร้านมือสองกำลังจะเปิดแล้วนะคะ
มันเป็น free size ลูก อันนี้เด้อมา
มาค่ะหนาวหนาวมา
สอง
ขายน้ำค่ะขายน้ำขายน้ำค่ะ
อันนี้มันขายน้ำ ขายทุกอย่าง
เติมน้ำเหรอ
ไปช้อปปิ้งได้เสื้อได้ผ้าอะไรก็ใส่กันไปก่อนนะ เสื้อผ้ามือสองเพียบเลยใครหนาวนู่นเลย
อันนี้ฝั่ง มาดามแจ๊ดนะคะฝั่งร้านมาดามแจ๊ดลูกชิ้นน่ากินมาก
ใครสนใจ
มาดามแจ๊ดรีบขายให้หมดนะคะ เราจะได้หาเงินนะคะรีบขายให้หมดนะคะ
อันนี้